ไปดูคำแรกนะ
หนูบอกแล้วใช่ไหม
ไปดูคำแรกก่อน
ว่าจะเสียใจที่เป็นคนใบ้
เฮ้ยอย่างนี้มันรู้ก่อนเลยพูดอย่างนี้ไม่ได้ต้องเริ่มเลย
เดี๋ยวเนี่ยแล้วใครจะไม่ได้เหรอ
ได้ไม่ได้
บอกได้บอกแล้วว่าจะเสียใจที่เป็นคนใบ้
เอา
มีตัวอย่างแล้วอีโป๊กทำให้ดูแล้วว่าทำได้
เอา
ด้วย
โอ๊ยอีโป๊ะอีนั่นทำอะไรได้
เอาละครับ
อีโป๊กทำได้
เดี๋ยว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 
เอางั้นทิ้งจุบทิ้งจุบ
มันใบ้ได้แบบออกเสียงได้ต้องไม่ไป
จะ ไม่ได้ละหมาย
ไม่ได้ไม่ได้
ถึง
ดูคำตอบแล้วเอา5 4 3 2 1เริ่ม
เริ่ม
18 บวกอะ
อะไรอ่ะ นมหัวนม
คือเหี้ยอะไรครับผมครับ
อะไรอ่ะ
เอาครับนี่อะไร
หัวใจหัวใจ
ใจใจใจ
หัวมีไหมหัวมีไหม
หัวใจหัวใจ
ไม่มีไม่มี
เออมายุ่งอะไรกับกูเนี่ย
หัวใจ
เหี้ย
หัวนมชมพู
เอาแค่ มันเป็นสีสีสีด้วย
สี สีสีสีอะไร
สีอะไรสีอะไร
ชมพูชมพู
ชมพู่ เหี้ยอะไรครับ
สีสีสี
เอาเวลาเดินเวลาเดิน
ไปไปเดี๋ยวกูต่อเวลาให้
1 นาทีก็หมดแล้วเนี่ย
ใจใจ
เอาข้ามไหมข้ามไหม
สีอะไร
ข้ามไป
ข้ามมันดิทำไม่ได้ก็ข้ามมันดิ
ข้าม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 
มึงจะช้าดิ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอาโอ้โหแม่งได้ยาวเลย
เวลาเท่าไหร่ครับเวลาเท่าไหร่ครับพี่สาว
ข้ามไหมข้ามไหม
เวลาหมดยังครับเวลา อะไร
กูขอดู
เอาไป
เดี๋ยวก็เฉลยเดี๋ยวก็เฉลย
เดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ได้
เอาให้ตองมา
คนต่อไปคนต่อไป
กูยอมเหี้ยมาก
เดี๋ยวเพิ่งแข่งขอดูคนกินเหล้าก่อน
เฮ้ยยังไม่แพ้ดิ
ยังไม่แพ้
ยังไม่สรุปผลดิ
ได้กี่คำได้กี่คำ
ไม่ได้สักค
ไม่ได้นะ
ไข่ไม่แตก
เอาสิ
เดี๋ยวถ้าเกิดเป็นตาที่สองคนพูดยังไม่ได้อีกให้พูดให้ออกเสียงได้ให้พูดได้
ให้พูดได้
ให้ออกเสียงได้
แต่อันนี้ไม่ออกเสียง
แม่เสียงกูไม่ให้ออกแล้วให้กูบ้าบ้าเปล่า
อันนี้ให้ออกเสียง
คู่ต่อไปครับ
พร้อมยังพร้อมยังพี่เปา
คุณตอม 9 นิ้ว
อันนี้ห้ามออกเสียงนะห้ามออกเสียงนะเนสอย่า
กะจิจิแบ็คโฮ
เริ่ม
อ่ะแรก
ตูด
ตูดตูดตูดมาตูด ตูด
ถูกอะไรวะถูกอะไรวะ
ตูดตูดอะไรวะปลาหมึกตูดมึกตูดที่อะไร
ถูกไหมถูกไหม
ได้หนึ่งแล้ว
เส้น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  เส้น อ๋อ หอยเยอะอีกที ต่อ
เหี้ย
พี่เจน แตก
ช้างช้าง
ช้าง
แรดแรด
เออ
พี่เจน
แรดอะไร
แรดมาก
แรดเออแรดแรด
แรดยักษ์
เยอะแรดอะไรอ่ะ
แรดยักษ์แรดอ้วน
5 4
3
อะไรวะ
2 1
0หมดเวลา
ไปยังไงวะแรกพูดแม่เนี่ย
อ๋อ เฮ้ย
เฮ้ยมันต้องไปเป็นแบบ
สองคำสองคำ
เดี๋ยว แล้วคำที่ให้กูเนี่ยกูขอถามหน่อยกูขอบอกหน่อยม่วงเหรอย กูจะให้ยังไงวะ
เฮ้ยมึงก็บอกมึงก็ทำว่าข้าหอยร่วง
ทำไมไม่ให้พูดนะ
ก็ทำข้าหอยร่วง
เดี๋ยว
เอาร่วงร่วงเสร็จแล้วร่วงแล้วยังไงล่ะ
ก็กลับไปไงกลับ
กลับยังไงล่ะกูจะบอกว่ากลับยังไงก็ให้กูพูด
แป๊บนึงมึงดูนะ กูมองเห็นว่ามันเป็นสีชมพู
ก็ถามร่วงไม่ได้
ทำไม
แล้วอีกอันนึงอะไรนะที่ให้หนูอ่ะ
ต่อไป
ไปต่อไปต่อไปคำต่อไปคำต่อไปเลยตอนนี้ออกเสียงได้ออกเสียงได้อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวแพ้ไปแล้วอ่ะ
ยังเอาต่อภาคสองเฟสสอง
แม่ม่วงเหรอยให้กูว่ายังไง
อธิบายกติกานี้ก่อนงง
หอยเยอะยังไปทำได้เลย
ยิ่งออกมาเลย
ออกเสียงได้แต่ห้ามพูดคำที่เป็นคำตอบ
ออกเสียงได้ออกเสียงได้อ่ะ
อันนี้ให้เวลาเพิ่มนะเป็น2 นาที
นับไปหลังห้าเอายัง
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เป๋าถ้าเกิดว่าพูดได้นาทีเดียวก็เยอะแล้ว
นาทีเดียวนาทีเดียวเดี๋ยว
ไม่จะได้ข้ามไงจะได้เปลี่ยนคำจะได้หลายคำ
นาทีหนึ่งนาทีหนึ่งนะเอาเริ่ม
เริ่มเลยเหรอ
เริ่มเลยเริ่มเลย
ฝนมันมาเป็นอะไรมึง
เม็ด
ไม่เยอะเยอะอ่ะเออแล้วก็
ลาก
ต้นไม้มีอะไร
ขายลาก
อีหาลาก ฝนมาเป็นหาง คำตอบกับว่า
แย่จัง
เออ
ตังอยู่ครบ
ผลไม้จะมีอะไร
เม็ด
เมื่อกี้ต่อกันสิ
แย่จังเม็ด ให้ผลให้กูผล
ได้มันผลได้
แย่จังเม็ด
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์
แย่เม็ด
ไอ้ห่า
ผู้หญิงมี
มี
ผู้ชายมีจูผู้หญิงเป็น
โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ
ต้องปิดเสียงแล้วอันเนี้ย
เนี่ยที่อยู่ในเมื่อกี้
มีหอย
4 3
ไม่เล็กอ่ะ
หอยใหญ่
1
มึงก็บอกคำขวัญสุราษฎร์ไม่จบเลย
กี่คำเป๋าสามคำโอ้โห
เพื่อ
พี่เจนพี่เจนคิดพี่เจนคิด
ต่อไปครับเข้าที่ครับเข้าที่ครับใครใครครับ
เอา เอาไอ้เติ้ลทายไอ้เติ้ลเป็นเอ้ยต้องสลับกัน
บอกมาดิ
อ๋อเหรอ
พร้อมแล้วบอก
บอกเราบอกเอาเราเริ่ม
อาจารย์อีกคำหนึ่ง
ครู พูดได้พูดได้พูดได้
อะไร
โอ้โห
ข้ามข้าม
เออไม่รู้เรื่องอะไรกันหรอก
ไอ้ห่าเสียง
ไถเข็นถอด
อันนี้จูอันนี้
จิ้ม
ไม่ต้องจิ้มได้ ไม่ได้เอาลง
ขึ้นอะไรขึ้นอะไร
นมมันเป็นเหมือนเนินๆมันคืออะไร
คือ
เข็นเข็นไอ้เนี่ยขึ้นอะไร
ป้าเข็น
ไอ้ยังกระน้องกรรมการแม่งดี
เขียนอะไรนะ
คล้ายๆเข็นคกขึ้น
เขา
แต่นี่เป็นเข็น
เข็น
โอ้ย
ตะกี้มันขายไปแล้วอ่ะ
ยังไงกูพูดไหม
อันนี้จูอันนี้ เออขึ้นอะไร
4 3
เออ
คิดได้ไงวะเนี่ย
เวลาเวลา
คิดได้ยังไงเข็น
แต่ละคำที่แม่งใต้กัน
โอ้โห
ได้กี่ค
สอง
ใครมันจะเข็นสองของบ้าเนี่ยได้คำเดียว
ำสลับเลย
เดียวได้คำเดียว
ไอ้จีสลับเลยสลับเลยตามมึงละเออเอา
ได้แดกเหล้าแน่
เดี๋ยว
สลับเลยสลับเลย
มีใครใบ้คำว่าครูไวได้ไหม ครูแล้วก็ไวเดี๋ยววอลไม่
ช้า
กูไม่ช้ากูไม่ช้า
ตรงข้าม
กูไม่ช้า
ครูน้อย
ครูเร็วพร้อมยัง
อ่ะพร้อมพร้อมพร้อมไป
หี
ยัง
พาย
แจว
แจว
พูดได้
แจว
ไป
พาย
ทายอะไรทายอะไร
พายกูพายมึงพายนมพาย
พูดได้
พายมึง
เออ
ถ่ายมึงแล้วไงอ่ะ
มึงอะไร
พายมึงมึงพายพายมึง
ข้าม
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ทายมาตั้งนาน
ตูดแตก
แกล้งแกล้งแกล้ง
กวางกวางเลี้ยวหลัง
เออ
หอยมะเลวเฮีย
ตัวข้ามกับเฮีย
สัตว์
คล้ายๆเฮียคล้ายๆเฮีย
ตะกรวด
ตะกรวดเก้งกวาง
เป็นสัตว์เนี้
ไอ้เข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 ้ยัดเข้ยัดเข้ยัดโด
เขียดเขียดแล้ว
ปาดยัด
เขียดกับ
เขียดปาด
คล้ายๆเขียดอ่ะ
กบ
5 4 3
เข้เข้กบดาน
1
เข้กบ
0
กบ
จะแค่กบดาน
เออถูกแล้ว
แล้วไงนะแค่ของเรารู้จัก
เนี่ยเราถูกแล้วนะครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวช่วยคิดหน่อยครับว่าต้อกูจะไปว่ายังไง
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับคุณเปิ้ลไม่รู้จักคำว่าจระเข้กบดาน
เออกูก็ไม่รู้
เออไม่รู้จักอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
ไม่คืออะไรอ่ะ
มันเป็นท่าเอากัน
เอาจริงเหรอ
ของสมัยเก่าเขาเรียกจระเข้กบดาน
แล้วเอายังไง
คือยังไงอ่ะ
ทำให้ดูดิ
เอายังไงบอก ว่าท่า
น้อง
ทำให้ดูดิทำให้ดูดิ
อะไร
พูดมานี่นะพูดมานี่นะ
นอนกันนะไม่เอากัน
มันเป็นพัฒนาการจากด็อกกี้อีกที
ไม่ท่า พร้อมยังพร้อมยังคู่ต่อไปพร้อมยัง
คำว่าเฮ้ย
เออเดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
คำว่าต้อ คำว่าต้อเนี่ย
ทำไมนี่อธิบายกับท่ากูว่ามัน
จะบอก
เดี๋ยวจะมีเฉลยค่ะแล้วจะมีภาพประกอบจากคุณ
กูต้อง
ไม่เดี่ยวด้วยนะคะ
กูมึง
พร้อมยังพร้อมยังอะไรนะมึงต้ออะไร
อะไร อะไรวะ
อันนี้ใบใช่ไหม
ใครมึงต้อพ่อมึงตาย
โอ้ โอ้โห ต้อ มึงจะอธิบายอะไรมึงถาม
ใครมึงต้อ
เอาแก่แล้วตากูเป็นอะไรเนี่ย
ถาม
มองอะไรไม่เห็นเลยกูเป็นตากูเป็นอะไร
เป็นผัวยาย
เฮ้ย
พร้อมยัง
พร้อมพร้อมพร้อม
กูบอกให้ว่ากูลากคอขึ้นมาเยอะมากเลย
ไม่เสียงมันดังมากเว้ย
เฮ้ยอย่าใช้ไม้อย่าใช้ไม้
เสียงมันดังมากใช่ไหมอย่าใช้ไม้นะ
พร้อมพร้อมพร้อม
อายเขา
วางไปเลยปิด
เริ่ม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 
ไอ้เหี้ยแต่ไอเด็กข้างร้านนี่แม่งฉลาดเหลือเกิน
เอามันไปขังในส้วมเลย
เริ่มเมื่อไหร่ก็ได้เริ่มเมื่อไหร่ก็ได้
เริ่มเลยนะ1 2 3
โอ้โหเยี่ยมมาก
เยี่ยทุกคำ
สัตว์ในโบราณเลยในโบราณเลยเรียกอะไร
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ โอ้โหเยี่ยมมาก
อะไร
ไอ้ที่ไอ้ปอมดึงเมื่อกี้
หมอย
เออรวมกันรวมกัน
ไดโนเสาร์หมอย
กลับกลับกลับ
ไดโนเสาร์หมอยหมอยไดโนเสาร์
เอาคำตรงๆแล้วเอามาไว้ข้างหน้าเอาหมอยมาไว้ข้างหน้า
เอาหมอยไดโนเสาร์
เออ พอตายไปแล้วเป็นตายไปแล้วเป็น
ผี
ไม่สิไม่สิก่อนจะเป็นผี
วิญญาณ
ก่อนจะเป็นผีเผาอะไรเผาอะไร
เผาศพเผาศพ
เออแล้วกราบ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 
เป็ด
รวมกัน
ศพเป็ด
ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ตบเป็ด
ไม่มีเหตุผล
หน้าหน้า
ฟัง
อ๋อเหี้ย ที่หน้าเป็นอะไรที่หน้าเป็นอะไร
สิว
เดี๋ยวที่
ตูด
เออแต่อยู่ข้าง
ตูดสิวตูดสะโพกสิวสะโพก
เดี๋ยวกูจะเตะคน
หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลา
เหี้ยคำเหี้ยสิวข้างตูด เดี๋ยวนะขออีกคำหน้าไปไหน เดี๋ยวนะ หน้าหน้าเดี๋ยวเดี๋ยว
หน้าคังคกหน้าคังคก
ชั่วโมงนั้นจริงไม่ได้นะ
หน้าคังคก กูกำลังไปชี้หน้ามาเดี่ยวเลย กูจะหลุดหน้ามาก่อน
คำวะแล้วตกลงได้กี่คะแนนตรงนั้น
โอเคเดี๋ยวก็ลอง
สอง
สอง
โอเคมา
รอบแรกได้อะไร
กูชนะนะ
อ้าวจบแล้ว
จะบอกให้
พี่เป๋าบอกของเป็นคนคิดด้วย
ทำไม่ได้อย่างเดียว
ไม่มีใครติ๊กเลย
อ้าวหยิบแล้วมาใครชนะ
เป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่างมาคู่ต่อไปคู่ต่อไป
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
เอาหมดแล้ว
ต่อมาเรามาเฉลย